อ่าผมอยากจะโชว์ภาพกิจกรรม นะครับ มีภาพกิจกรรมที่ทำมาปุ๊บอยากให้ทุกคนได้ได้ได้ชมภาพ นะครับอ่าก็อยากทำเป็นภาพหมุน นะครับ ภาพหมุน อ่ามันก็จะทำการแทรกนะครับ เลือกภาพหมุน อ่าติ๊กภาพหมุนขึ้นมานะครับ อ่าตัวภาพหมุนนะครับ เราก็สามารถที่จะ อ่าทำการเลือกภาพนะครับอ่าก็ทำการแทรกเพิ่มภาพเข้าไปนะครับ อาจจะอัปโหลดจากภาพที่เรามีอยู่หรือเลือกภาพที่เคยอัปโหลดไปแล้วนะครับผมเลือกรูปเลือกเลือกภาพแล้วกัน อขอเลือก อ ก็อยากได้ภาพไหนก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะทำการวน มาเอาสัก สามสี่ ภาพนะครับเราก็เลือกแทรกเข้าไป อพอได้ภาพเรียบร้อยนะครับ ได้ภาพเรียบร้อยนะครับ ตัวหนึ่งที่ควรต้องกำหนดนะครับก็คือให้เรามาดูตรงตั้งค่า นะครับดูตรงตั้งค่า เดิมเนี่ยมันจะเป็นแสดงจุดเราแสดงจุดก็คือจะมีจุดว่ามีกี่ภาพนะครับเราก็ จะแสดงคำบรรยายภาพด้วยไหมซึ่งตัวนี้จะต้องเพิ่มคำบรรยายเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าเราไม่กำหนดตัวอื่นเพิ่มเติมนะครับเราเลือกแทรกไปเลยเนี่ย นะครับอ่ามันก็จะอยู่แค่เนี้ย นะครับอ่าลองสั่ง preview ดู อ่า ภาพนี้มันก็จะโชว์เฉยๆนะครับ จนกว่าเราจะคลิก next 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 ไปเรื่อยๆ อ่าประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันหมุนหมุนเองนะครับให้มันหมุนเองอ่านี่ยกเลิกการโชว์ก่อน อ่านะครับอยากให้มันหมุนเอง อ่าเราก็ต้องกลับไปแก้ไขนะครับก็คลิกที่ส่วนนี้นะครับที่รูปเนี่ยนะครับแล้วไปตั้งค่าใหม่ นะครับตั้งค่า อ่าเลือกตั้งค่าอีกทีหนึ่ง อ่ามาเพิ่มตรงเริ่มต้นอัตโนมัติ อ่าเริ่มต้นอัตโนมัตินะครับ อ่าแล้วก็ความไวในการเปลี่ยนภาพว่าจะเปลี่ยนภาพ เร็วช้าแค่ไหน อ่าเพื่อให้เห็นภาพนะครับผมเอาเร็วสุดเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ อ่าเลือกเร็ว อัปเดต อ่านะครับพอเราทำการกำหนดนะครับกำหนดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ อ่า preview ครั้งหนึ่ง อ่าตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรก็คือมันก็จะทำการเปลี่ยนภาพเองโดยอัตโนมัติ อันนี้คือลักษณะของภาพหมุน นะครับแล้วพอเรามีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเราก็มาทำการเพิ่มเพิ่มภาพไปอะไรเงี้ยเป็นต้น